พวกเธอ คือระหว่างทางที่ฉันต้องเดินไปโบรโมเนี่ย คือ ขี้ม้าเต็มไปหมดเลย ม้าน่าจะม้า horse คือเยอะมากทุกคนแบบเหลืองๆนะเห็นปะ คนขับ รถจี๊ปของฉันเขาปล่อยให้พวกฉันน่ะ เดิน ไปที่ โบรโมเองนะคะ เพราะว่า <laughs> เขาไม่ขับเข้ามา ซึ่งก็จะมีคนที่เขาแบบ ให้เช่าม้า เนาะสองร้อยบาท แบบขี่ม้าไปถึงบันได หน้าบันไดทางขึ้นโบรโม แล้วต้องเดินขึ้นบันไดไปอีกนิดนึงเธอ ฉันไม่ไปนะ ฉันไม่เอานะ เพราะฉันกลัว <laughs> No, thank you. เออกลัว แต่เดินก็เหนื่อย แล้วเราเห็นรถจี๊ปบางคันน่ะ เขาสามารถขับเข้าไปด้านในได้ ทำไมวะ แล้วทำไมรถเรา ไม่พาขับพาเข้าไป เดิน เดินอีกแล้ว เขาบอกว่าใช้เวลาเดิน สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เนี่ย ตรงนู้นน่ะเป็นบันไดค่ะทุกคน ถ้าเห็นนะ นี่บันได บันไดเห็นปะ เดินขึ้นไปด้านบน